อีกเหรียญหนึ่ง คือเหรียญตราแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยห้า เหรียญนี้ก็มีราคา แต่เหรียญตราครุฑจะมีราคากว่าเพราะคนชอบนิยม เดี๋ยวนี้ราคาอยู่หลักแสน ที่เขาออกโฆษณาดาวน์รถก็ได้ ถ้ามีเหรียญตราครุฑพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพัน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญตราครุฑเป็นเหรียญเก่าที่มีราคา คนนิยม ก็คือเหรียญตราครุฑกับเหรียญตราแผ่นดินเหรียญบาทที่มีราคา แต่เหรียญตราครุฑเป็นโลหะที่ไม่เข้าสนิม ขาวเหมือนกับเนื้อเงิน ถึงมีราคามากกว่าเหรียญตราแผ่นดิน เหรียญตราแผ่นดินจะไม่ค่อยเงา แต่เหรียญตราครุฑจะเงาแวบ เพราะโลหะดี เหรียญตราแผ่นดินพศสองพัน ห้าร้อยห้า เหรียญตราครุฑพศสองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด